มาสีอันข้าวให้แม่เนี่ย มาเห็นอีลายพอดีนี่แหละ แม่ทองก้อนกับทองแท่งน่ะ เห็นแต่เทิงหลังคาฟ้าวแล่นกุนๆ มาเอิ้น
อีนี่หลายนะ
เออ นั่งเทิงหลังคาเขาอีอ้อยพุ้น มื้อนั้นก็เห็นบักปานไปนั่งอยู่บ้านยายกิบพุ้น มีแต่อยู่หม่องหั้นเพิ่นพุ้นนะ บักปานแหม ว่าแต่แมวไผเอามันคือหน้าคือบักปานแท้ นั่งอยู่หม่องนั้นเพิ่นแหม
ไปไหนบ่แต้ม
กิน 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 เอาอัน บ่หันมาแต่กันป่ายางพอดี เอาอันทองพอง อันทองก้อนกับทองแท่งไปส่งแล้ว ขนาดนี้มาเห็นแม่ เห็นมันกับแม่อยู่ มาสีข้าวให้แม่นี่ ก็เลยเห็นมันพอดี ก็เลยเอาเอิ้นมากินอาหารเม็ด เอาอยู่นี่มันกินข้าวกับหยัง ข้าวกับปลาโกบ่ ปอกคอดำคักมึงนะ ซื้อพร้อมกันนี่ก็ของทองก้อนนี่ อันนี้ตัวนี้ได้สีม่วง ทองอันทองแท่งได้สีอันสีชมพู ทองก้อนสีแดง ก็ปุ้ยคักแท้ มันเกาหมัดหลายบัดเนี่ย ปอกคอปุ้ยไปดำปื้อๆ เลยมึง กินอาหารเม็ด ห่อไปให้ทองแท่งกับทองก้อนพอดีเลยติดกระเป๋ามา มาสีข้าวให้แม่เลยให้มันกิน
ไปแล้วบ่ล่ะเขา
ไปแล้ว หน้าเอิกก็ติดหยังคือเป็นสีเหลืองๆ นี่ฮะ
ติดไฟ ติดไฟแล้ว
จุ๊บ อ่ะ คือบักทองแท่งอะ ตัวทอกันเด้อ แต่บักทองก้อนคือผอมมัน
ตัวใหญ่
เออ ตัวใหญ่แต่มันหางกุด หางขวด
แม่คอดก็คอดบ่แม่นบ่
ฮะ
คอดก็คอดบ่แม่น
บ่ พอมันหางตรง มันได้หางขอดนำไผบุ มีหมัด มันก็มีหมัดคือกันนี่ ไปได้อีก หางมันคือสัน หางคือแหว่งมันหั่นนะ อีปุยกับอีนินพุ้นน่ะ อู้ แล่นมาพุ้นน่ะ อยู่ท่งนาพุ้นกำลังแล่นมา
โอ้ย ไปแต่เช้าๆ เด้น่ะ
พุ้นน่ะ อีปุยกับอีนินน่ะ
ไปฮอดนาฮอด
ปื๊ด ตีนดำปื้อๆ ปุยอะ ตีนดำปื้อๆ เออ มาแต่ไสวะ หนูนินแม่ หนูนินมาจากไหนครับ
ยาเด้อ
เพิ่นน่ะ อีไล่ไปแล้ว
ย่านอีปุย
ย่านเฮ็ดหยัง มันก็คือ โอ๊ย อย่ามายิ้มใส่กู มึงน่ะ อีมึนใหญ่ ลูกมันที่ลุงสุยเอาไป มันคือคนละไซส์กันแท้
สุยเอาไปสองตัว
เออ ของแม่ตัวบักใหญ่ ของหมาน้อยลุงสุยตัวน้อยน้อย คนละหุ่นกันนะโลด เอากินเนี่ย เอาเหลือเม็ดหนึ่งเนี่ย เอา มันเคยกินอาหารแมว เอี้ยนนี่ ปุ๋ย กินประจำ ไปแล้วพิษก็โก้งเก่งๆ เพิ่น เอาลุงสุยมาอยู่บ้านแล้วบ่ อ๋อ เปิดหน้ายางบ่ คนนี้ คนละหุ่นเลยว่ะ นินไปตากฝนมาบ่ นินมึง เอ้า
มันออกดีอยู่บ่
โอ้ย บ่ออกดอก ใบมันสิเบิดแล้ว ใบโลนเบิดแล้ว อีนินกินข้าวแล้วบ่
บ่ ไปเต้นเขา
แม่น
ไป ไป
อีลายไปแล้ว พามาเบิ่งอีลายซื่อ มาสีข้าว
นี่ ลาย
ไปเอาไก่น้อยมาแต่ไสบุสองตัว ซื้อมาจากตลาดบ่จัก บ่พีดแหม
โอ้ย อันนั้นไม่ยังเนอะ
มันลูกไก่กิน
คนละหุ่นเลยเนี่ย เบิ่งหมาลูกสุยที่เอาไปเลย กับหมาตัวนี้คนละหุ่นกันเลยเนี่ย บ้านอ้ายกับน้อง ไก่น้อยพีดเอาไปไว้ไสแล้ว
อีดำมัน อีนี่ มันซ้ำอีนี่
พีดไก่น้อยมึงเด้พีด ไก่น้อยมึงอยู่เด้ ฮะ โอ้ ไปปล่อยให้ย่าแล้ว
ปล่อยเลย
มันว่าไปหาแม่มึงพุ้นนะ
โอ้ย มันไก่ตัวนั้นติ
มันปล่อยแล้ว มันว่าไปหาแม่มึงพุ้นนะ
อยู่ไหนพีด
มันไปปล่อยตั้งแต่เอาอาหารให้อีลายพุ้นนะ มันว่าไปหาแม่มึงว่าจั่งซี้แหม
โอ้ย ลูกไก่ย่ามันออกมาจากตุ้ม ย่าไปเบิ่งหน่อย
มันเหงา มันต้องซอกอยู่หั่นน่ะ ไอ้อันบ่แม่นเด้
มันเอาไปแต่นี่บ่
เออ แม่มันขังอยู่น่ะ
มันมีเหงาๆ อยู่นะ ตัวมันเหลืองนิดหน่อยนะ
แล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้ พาเบิ่งอีลายซื่อ ก็อีปุย ปุยมึงกินหยัง โตดไปหากินข้าวไปมึงไป ไป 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 ปุยกับหนูนี่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง มันสิยาว ยาวโพดไว้ พาเบิ่งอีลาย เห็นอีปุยมา มันเลยแล่นแล้วอีลายน่ะ